หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งนะ ตอนนี้เพิ่งจะหกโมงนะ ขึ้นป้ายของหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูยำมันๆในร้านกับน้องฝนนะ นี่นะวัตถุดิบทางร้านนะ ยังเหลืออยู่นะ ตอนนี้เคลียร์บิลออกอยู่นะครับ
หมดแล้วครับพี่ หมดแล้วค่ะ มีเบอร์ไหม เอาเบอร์ไปโทรไว้ไว้โทรมาสั่งก็ได้ห้าโมงพี่
นะ น้ำยำ
มามาไกลเลยพี่
มาไกลเหรอ
ใช่มาจากกรุงเทพแล้วนี่
เอารอ
ใช่ใช่ครับ
พี่ถ้างั้นพี่ต้องรอถึงคิวที่ห้าสิบแล้วเหลืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะแจ้งอีกทีนึง
คิวที่ห้าสิบ
อ่ะเนาะแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้คิวเท่าไหร่แล้วพี่
ตอนนี้ครึ่งทางแล้วยี่สิบหก
ยี่ ยี่สิบหกถึงห้าสิบเลย
บางบินก็อย่างเดียว
อ๋อ
น้องฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาจากกรุงเทพ
อ๋อครับจากกรุงเทพ
หาอะไรทานเล่นๆก่อนพี่
นะน้ำยำนะ
แป๊บหนึ่ง
อันนี้จะชิมนะ ชิมก่อนนะ
เพราะว่าหมดแล้ว แต่มาไกลก็ห้า
เป็นยังไงครับ
แสบค่ะ
<laughs> นะ ขาดอะไรนิดขาดอะไรหน่อยต้องเพิ่มลงไปนิดนึงนะ
เอาเสื่อไหมพี่เอาเสื่อไปนั่งปูเล่นกันแล้ว มามามาอยู่นี่แหละว่าไปไซดอก
ไปถ่ายรูปกับแม่ค้าเลย
แค่มาหาก็ดีใจแล้วพี่เอ้ยแต่หลังปีใหม่อ่ะหนูจะ
ขึ้นแล้วครับพี่รอเรียกนะ
ขยายอยู่พี่ เยอะเลย
โทษนะคะ
นี่นะ หลังปีใหม่จะขยายอยู่นะ
ใช่ค่ะ เราจะปิดพร้อมผับนะคะ
ปิดพร้อมผับเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าผับปิดตีสองแต่ร้านเราจะปิดตีห้า
<laughs>
ก็คือ เผื่อแบบว่าเลทแบบ
พูดเป็นเล่นเดี๋ยวลูกค้าก็เชื่อตีสี่ก็จะโทรมาออเดอร์อยู่
ไม่เป็นไร เราก็ตั้งแคมป์กันเลย
เดี๋ยว
พูดแหม
เดี๋ยวจะเต็นท์มากางนอนตรงนี้เลยนะครับ
ทำเป็นเล่นไปนะ
ทุกคนอย่าพูดทำเป็นเล่นนะทุกคนเอาจริงนะคือเธอคิดว่าตีสี่เขาจะไม่โทรมาออเดอร์หรอ
เราจะบอกเอ้ยไม่มีไม่มีไม่ไปที่ไหนแม่ค้าขายเรามานั่งเล่นกันดีกว่า
<laughs>
พี่คะไหนพี่บอกว่ากลับตีห้านี่เพิ่งตีสี่ครึ่งหนูออเดอร์ได้ไหมคะเดี๋ยวหกโมงหนูไปเอาอย่างเงี้ย เบอร์ที่เท่าไหร่คะ
ทำเหรอหรือว่ามีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเนี่ย
มีอยู่แล้วยกรถยำเลยปลาร้า
จ้ะ ได้ค่ะ
ขออนุญาตละกัน เป็นเจ้านี้เลย มาอ่า
โอเคค่ะ
ขอของนั้นมาลูกค้าจะได้ทานเลย ยี่สิบแปดอ่ะอ้วน
ยี่สิบแปดค่ะ
ไปที่ ยี่สิบแปด
อ่า
นะ ตอนนี้กำลังเคลียร์ออเดอร์เก่าอยู่นะ รับ ห้าสิบ คิวนะ วันนี้ ห้าสิบ คิวนะ
ห้าสิบคิวครับ
ห้าสิบเรียบร้อยแล้วค่ะพี่หนุ่ม
ห้าสิบ ปิดรับไปแล้วนะ
หนูว่าน่าจะมีเกินอยู่แหละแต่หนูไม่แน่ใจเพราะว่าวันนี้แต่ละบินคือเยอะพี่ ก็เลยไม่กล้าเกิน
อืม
ลูกค้าจะยำเลย
อันนี้ยำไปเลยนะ เดี๋ยวไปดูนะ ยำเลยนะ นะยกรถนะสี่ร้อยบาทนะ จุกจุกเหมือนเดิมนะครับ
ใส่ลงไปอีกค่ะ ไล่หวัดนะคะ
ไล่วัด
ออเดอร์ไว้หรือยังคะ
จะเทได้ไหมล่ะพี่
อ่า ตอนนี้ออเดอร์ออเดอร์เต็มเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ ร้านมาขายค่ะพี่แต่ออเดอร์หนูวันนี้หนู
อุ้ย ทะลักเลย
อืม
จำอ่าจำกัดคิวที่ห้าสิบแล้วตอนนี้ห้าสิบเต็มเรียบร้อยแล้วครับ จ้าสวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะ
นี่ไงอยู่ด้านหลังพี่ๆเขาจ่ายตังค์เลยยี่สิบแปดยำเลย ไม่ไม่น้ำตาลปลาร้ายกรสปิดฝาหรือทานเลยคะ
อ่านี่ค่ะ จ่ายเงินเรียบร้อยค่ะ
ฝาไปเผื่อไว้ด้วยเนาะเผื่อทานไม่หมด
ยกรถมาอีกแล้วนะ เหมือนเดิมนะก็จะปูม้านะ คือแบบอะไรทุกอย่างมีในร้านใส่ให้หมดนะยกรถนะ
เซอร์ไพรส์อะไรชวนพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวพี่หนุ่มพาหนูหลุด
ฮะ
เดี๋ยวพาหนูหลุด
ไม่หลุด
<laughs> น่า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 ไม่ไม่หลุดแต่คนดูอยู่ไงไม่หลุด
อันนี้คลิปครับไม่ใช่ไลฟ์สด
อ่า
เดี๋ยวค่อยถามน้องหมนหลังหลังไมค์นะ
สามสิบสองอยู่นี่ค่ะพี่รอทำครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปดแล้วค่ะแป๊บหนึ่ง
ได้วันที่ยังวันที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อะไรนะคะพี่
ได้วันที่ยังจะเซอร์ไพรส์วันไหน
วันที่เหรอ
อืม
ตอนนี้อยู่ในการขั้นตอนกำลังเรียบเรียงกันอยู่ค่ะ จะให้เร็วที่สุดยังไงก็ปีใหม่ก่อนปีใหม่หรืออาจจะปีใหม่
หลังปีใหม่
อันนี้ยกรสไม่น้ำตาลปลาร้าไหม ปลาร้าไม่น้ำตาลโอเค
อันอันนี้แยกสิ อันนี้เขาเอาไม่น้ำตาล
เออ
ยี่สิบหกค่ะ
เหมือนของพี่เอ๋เลยอ่ะไม่น้ำตาลเนี่ย
เรามาแพ้
เค็มนัวเนี่ย
เนี่ยตอนตอนนี้กำลังไล่เคลียร์บิลอยู่นะ
ไม่น้ำตาล
ปิดรับออเดอร์ไปแล้วนะ
สองไข่กุ้งดอง
แต่อันนี้รอเขามา
สองไข่กุ้งดอง
โทรวัดโทรไปแล้ว ได้
โอ้
ยี่สิบห้าขอบิน ไม่เป็นไรนะสองแต่ว่า อ๋อยี่สิบห้าเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบห้าเดี๋ยวเขามา
เหมือนจะเริ่มหนาวอยู่อะพี่
เหมือนจะหนาวกลับมาอีกครั้ง
ตอนนี้พี่คิวที่เท่าไหร่ตอน สามสิบสามอ่าขึ้นข้างบนสามสิบเอ็ดครับพี่ อ่า พี่มีเบอร์ร้านหรือยัง
ยกรถหนึ่ง ยกรถหนึ่งม้าสอง
อ่า
เตรียมเครื่องแบบนี้สงสัยจะยกรถอีกแล้วนะ
หน้าร้านหนูรับออเดอร์ แต่ว่าถ้าทางคนขับหนูจองไว้หนูรับออเดอร์ตอนห้าโมงตรงทุกวันหนูจะเปิดคิวอยู่ที่อ่าหนึ่งถึงห้าสิบก่อนช่วงแรก เพราะว่าของรถหนูมันมันได้ประมาณห้าสิบ แต่ถ้าหลังจากที่ห้าสิบหกสิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี้ยหนูจะเปิดแต่ว่าต้องดูก่อนว่าของหน้าร้านน่ะเหลืออะไรบ้างเพราะว่าถ้าแค่สมมติหนูจะรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะแล้วสิ่งที่พี่สั่งมันเป็นมันมันไม่ใช่ยกรถแต่มันเป็นพวกย่อยพวกแซลมอนหรือว่าอะไรถ้ามันไม่มีอ่ะมันก็ต้องมีที่ที่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพี่จะเสียความรู้สึกว่าอ่ะทำไมคุณรู้ว่าคุณได้ของแล้วทำไมคุณจะจะรับเลยรันคิวกับไปเรื่อยๆเรื่อยๆหนูก็เลยแค่สั่ง ฮัลโหลค่ะ
สองเครื่องเลย
อ่าออเดอร์ไว้หรือยังครับ อ่าอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมจ้า อ่า โอเคอยู่ที่ จ้าได้ค่ะโอเคค่ะ จ้าสวัสดีค่ะฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล จ้าสั่งออเดอร์ไว้หรือยังครับ อ่าก่อนถึงคาเฟ่ออนสะพานครับผม อ่าอ่าเรือใบพี่พี่ขี่ตรงขึ้นมามันจะเป็น อ่ะเลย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 ท่าเรือ
นี่เหรอ คือของของ
ศาลาหนูอยู่ตรงกลางระหว่างสองศาลาที่มันจะเป็นที่จอดรถอะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่
แล้วก็กุ้งดองแล้วก็ดู
ครับ อัน ยี่สิบเก้าเขาจะทำแล้วใช่ไหมสองไข่
นี่เป็นเมนูกุ้งดองน้ำปลานะแปดสิบบาทนะ
ก็สองไข่
สองไข่ไข่อะไรนะ
สองไข่ปลาเรียวเซียวกับปลาหมึกปลาร้า ยกรถ
ยกรถบินนี้
เออเออตามนั้นพี่ แป๊บหนึ่งครับผม เอามันมีครับผมมันมีบินของที่สามสิบเอ็ดครับ ของพี่เขาจะมีแค่สองอย่างสองไข่กับยำกุ้ง
ไข่ปลากับไข่หมึกใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ไข่ปลากับ กับไข่ปลาหมึกปลาร้าทั้งคู่ปลาร้าหมด
อันเมื่อกี้ขึ้นไปหมดแล้วเหรอ มาตก
ยังมีมี
ปลาร้าหมดอะไร
หมายถึงนี่
เพราะว่า ไข่ปูแดงเค็มดอง
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับ
กุ้งดอง กุ้งดอง
จะเป็นยำไข่ปูนะ ไข่ปูเท่าไหร่น้องฝนลืมละ
ปูกับแดงเค็มที่
เท่าไหร่นะ
สองไข่ร้อยห้าสิบบาท
สองไข่ร้อยห้าสิบนะหนึ่งไข่หนึ่งร้อยนะ
ห้าไข่
ห้าไข่สองร้อย
สองร้อยบาท ไม่ลูกค้าบางทีก็ชอบอยากทานแค่นี้
วัดยี่สิบเก้า
เรียบร้อย อันนี้ของบินนี้ ปูม้าสอง
เนาะของพี่สองร้อยสามสิบบาทครับ
บินต่อไปนะคะสามสิบปูม้าสอง
ปูม้าสองนะ
เขียนบทแล้วค่ะ
แม่ สวัสดีจ้า
กลัวกลัวกลัวคุณจะมาซื้อนะ
เออ <laughs>
<laughs> เอาไว้เอาใส่ตู้แข็งไว้
แม่ไอ้นั่นนะดูกันหนูหน่อย
อ้าวสอง
แม่ละสองกับนะตุ๊กช่วยวันนี้ซ้อมไว้ก่อน แซลมอนสอง
สองอ่ะ
เออซ้อมไว้ก่อน
เบอร์ที่เท่าไหร่
มีรถก็จะให้ขายขับก็มีกันอยู่แค่นี้
ใช่สองร้อยสามสิบ
หนูว่ามีสามคันเนี่ยมีปัญญาขับแต่แค่ซาเล้งยังเอาไม่รอดเลย
ก็ว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมออกมาไม่เห็นไอ้สองเลยวะทั้งวัน
ยี่สิบเก้าเรียบร้อย ของพี่
ทั้งวันน่ะแม่เพราะว่า
สาม สองสามศูนย์ครับผม
เด็กๆเขามีภารกิจกัน
ห้าห้าร้อย
เออ
สั่งไปแล้วเราสามารถเปลี่ยน
นี่เป็นยำแซลมอนนะ
อ่าถ้าเพิ่มถ้าเพิ่มต้องเพิ่มก่อนถึงคิวพี่ แต่ถ้าหลังจากคิวพี่ไปเนี่ยคือเริ่มบิลใหม่
เออ ไอ้ศาลาอย่างเงี้ยมีห้องน้ำ
ครับผม
แต่ศาลานี้ก็มีศาลานู้นก็มี
คือทั้ง ถ้าก่อนถึงนี่คือได้
อ่าถ้าก่อนถึงได้ครับผม
ก็เสียแต่เขาเก็บตังค์ที่ศาลา
แต่ถ้าหลังถึงหรือว่าหลังหลังหลังถึงอ่ะคือถ้าหลังไปแล้วอ่ะ
เพื่อนเพื่อนรู้ว่ามาซื้อใช่ไหมก็เลยฝากใช่ไหม
ไม่ได้ครับแต่ถ้าก่อนแบบว่าอ่าคิวที่ของพี่สามสิบถ้ายี่สิบแปดมาหรือยี่สิบเก้าอะไรเงี้ยแต่พี่จะมาเพิ่มตรงนี้ได้ครับผม
เออนะจ๊ะขอโทษ
อยู่ตรงนี้
ได้
นะจ๊ะ
เอง
ครับ
ที่รัก
ขอบคุณนะคะ มีค่ะ
ครับผมสิบเจ็ด
เก่ง เอาก็เก่ง
อ้าว ยกรถเมื่อสักครู่นี้นะคะ
พร้อมเพย์ครับ
ลูกค้าแอบถ่ายแล้วก็ให้เขาสักหน่อยนะ
ตัวสไตล์อะไรสวยกว่านี้อีกอันนั้นคิดว่าว่าทอยเรืออันนี้ทอยเฉยๆอ่า
ขอบคุณนะคะ
ไอ้ถ้าขยายขยายไปที่ไหน
เขาขายถูกก็ถูกเหมือนกัน
เก้าเก้าสอง
มันไม่ได้ไอ้นี่เขา
ยัง ยังคนก็ถามขยายขยายสาขาไหม
สาขาล่ะคะ ถ้าหนูขยายสาขาสาขาจะกล้าใส่เหมือนหนูไหมอะ เอาเอาตรงนี้ก่อน อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
แซลมอนสอง
ถ้าสาขากล้าใส่เหมือนหนูหนูโอเค ยินดีค่ะ
ปูก่อนปู
ชอบก็เขาไปเลี้ยง
ปูสอง
หั่นปลาแล้วหั่นนิ้วลงไปด้วย
ยกรถ แซลมอนสองปูม้าสอง
<laughs> ไม่เอานะครับเอานิ้วมาคืนแม่ค้าไม่เอานะ
กุ้งหอยแครงอย่างละหนึ่งครับ
แซลมอนหนึ่งเหมือนเหมือนแต่ก่อนน่ะ คนขายไก่ย่างส้มตำนะไก่ย่างอร่อยอร่อยมีคนขอหนูบอกหนูไม่ห่วงเลย แต่ทำให้เหมือนหนูนะ
อืม อืม อย่าให้ผิดเพี้ยนนะ
หนูให้หนูหนูให้ได้พี่ต้องใส่ให้เหมือนเรา
ค่ะหอยแครง
แซลมอนนะ
เท่าไหร่กี่อย่าง
แซลมอนอย่างเดียวสามสอง
ปลาร้าปลาร้าหมดไป
หนึ่งพันครับ ปลาร้าหนึ่ง
แซลมอนไข่ปูไข่ปลา
สาม ห้าหกเจ็ดกล่องครับพี่ปลาร้าหมดเลย กล่องหนึ่งเยอะสุดเอ่อกล่องอันนี้เยอะอันหนึ่งพี่เยอะสุด
นี่ไงใส่แล้ว
แล้วก็อีกหกอันครึ่งกล่องครับ ทั้งหมด
แซลมอนมาอีกแล้วนะ
สี่ร้อยบวกร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบบวกสองร้อยและบวก
แซลมอนออกเยอะเยอะพี่เอ้ย
คนทำน้ำด้วย
ร้อยหกสิบ
บ้า
น้ำล้าน้ำล้า
จ้ะ หนึ่งพันพอดีครับ
แซลมอน นะคะ
รับหยิบบิน
ไข่ปู อันนี้ลูกค้าขอมา
สามสิบสองค่ะ
ม่อนปูปลา ม่อนปูปลาสามสาม เติมขออนุญาตเติมก่อนนะคะ
เติมของก่อนนะครับ
พี่ คิวที่เท่าไหร่
สามสิบสองคิวพี่เรียบร้อยแล้วค่ะแซลมอนอย่างเดียว
ฮะ เอาใกล้แล้วค่ะ
จ้า จ้า
ใกล้
น้ำไม่พอน้ำล้าง
ดึงไม่ออกหน้าสองเปิดให้หนูหน่อยเปิดไม่ออก
อ่ะนะตุ๊กอันนี้แซลมอนเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวนะยกโลยกรถ แซลมอนหนึ่งสองปูม้า หนึ่งสองแล้วก็กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้ง อันนี้อ่า แซลมอนหนึ่งสองยกรถแล้วก็หอยแครงกุ้งหาย
ไหน
มีทั้งหมดเจ็ดกล่องนะตุ๊ก หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนั้นมันมีหกเองเนี่ย ขาดกุ้ง นี่
จ้า ขาดใช่ไหม
ขาดกุ้งขาดกุ้งอย่างเดียว
แซลมอนสอง หอยแครงหนึ่ง
ใช่ไหมหอยแครงหนึ่ง
เออแล้วปูสอง
อ่าปูม้าสองอ่าแล้วก็แซลมอนสองแล้วแล้วก็ยกรถโอเคขาดกุ้งอย่างเดียว
อ้าวกุ้งดองหนึ่ง
จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะพี่พี่เสื้อเหลืองครับผม
นี่นะ
โอเคอันนี้สามสิบสองนะตุ๊กอย่างเดียวแซลมอน
ขาดน้ำอีกนี่
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตตักน้ำสามสิบเอ็ดเรียบร้อย
ขาดน้ำละ
ขาดน้ำปลาร้า
ทั้งหมดมันเจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
สองสี่
ขาดของ
โอเค
อ่าอันนี้นะ ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะพี่ อ่าคิวที่ยี่สิบหกมาได้เลยค่ะพี่เรียบร้อยแล้วจ้า โอเคค่ะ ของพี่ไข่ปลาไข่ปู
ล้ารอน้ำ
อ่าไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยอันหนึ่งนะ คิวที่สามสิบสาม สองไข่บวกม่อน บวกเก้าสิบเผ็ดน้อยมีไข่ปูไข่ปลาไม่ปลาร้า
ซดก่อนค่ะ
สดก่อน ต้องชิมนะเพราะเยอะนะ
ใช่ค่ะเยอะต้องชิม
อันนี้อย่างเดียวอะ
อ่าไม่ปลาร้าเผ็ดน้อย
อย่างเดียวเนี่ย
สามสิบสองอ่าวัดโทรบอกแล้วเขากำลังมา
เป็นไงครับ ฟินเวอร์
สามสิบ
อยาก
น้ำ
สาม
กินน่ะ
อันนี้ไฟน้ำอันนี้ไม่
ฮะ
อ่า
ล้า
อยากกินแต่กินไม่ได้
อันนี้ไม่ปลาร้าเผ็ดน้อย
เพราะมันยังอยู่ในหน้าที่อยู่
ยังไม่ได้ทำน้ำ
ยัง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 
มันไม่ใช่เวลา
ฟินเวอร์นะต้องมาลองเองนะเดี๋ยวจะว่าอวยนะ
โทษนะพี่
ตัวเล็กหมดเลยเหรอ
ขอสองตัวเล็กสอง
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ คอยติดตามผลงานคลิปต่อไปนะว่าจะพาไปที่ไหนนะ วันนี้ขอบคุณมากครับน้องฝนวันนี้ขอบคุณครับน้องฝน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ